พี่นนท์ทำอะไร ไปดูประธานดิ
ไหน ไหน
หน้าบ้านเนาะเสาไฟเนาะ
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาปีนต้นเสาได้ด้วยนะเป็นไง
พี่นนท์ทำทุกคนดู
ปีนต้นเสา
ทำเรื่องพี่นนท์ไว้เยอะพี่นนท์เอามาคืนถึงบ้านเลย
เป็นไงอยู่บนเสาเลย
รู้เรื่อง เห็นใจครับผม
แล้วนี่ ตัวนี้โดนอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่ง
ดู พี่นนท์จัดไปแล้วหนึ่งตัว เหลืออีกตัวหนึ่งพี่ บังเอียดต้องขอเก็บก่อนพี่แม็กเกอร์มาเก็บว่าวให้หน่อย พี่แม็กเกอร์มาเก็บว่าวให้หน่อย ตัวนี้ ให้พี่แม็กเกอร์เก็บดีกว่าพี่นนท์เก็บไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งอัน
นี่ฝีมือครับฝีมือ เก็บยังไงเนาะทุกคน
Sorry ass DJ.
ครอบครัวเอ็นจอยบุกบ้านบังเอียดแล้วทุกคนดู มาแล้วคุณพ่อ โยนรถเข้ามาแล้วทุกคนนี่ โซฟาสำหรับหนู มาดูว่าใครจะลงมามั่งทุกคนพี่นนท์มาลักว่าวบังเอียดถึงบ้านทุกคนดู แยงหน้ามาเลยแยงเข้ามาเลยได้ <laughs> ไม่ถึงนั่นบนเนาะ แต่มันไม่โดนไงถ้าว่าแยงเข้ามาเลยมันไม่โดน แยงเข้ามาเลยได้แต่ว่าเฮ้ยได้ อ๋อ ไม้ไม่ปืนเลยผมจอดรถฝั่งนี้นะปกติ
นี่เขา
เฮ้ยนี่เขามาลักว่าวบังเอียดเดี๋ยวนี้ พี่แมนมาลักว่าวบังเอียดเหรอเรียบร้อยบนลุกตุบ้านลูกคนดู
เรียบร้อยโดนแน่วันนี้
นู่นเห็นไหม บังเอียดยังไม่ลงหลังคาบ้านดีอ่ะ เฮ้ยคุณดังมาบ้าน เฮ้ยพี่แม็กสวัสดีครับพี่แม็กมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับผม
อยู่ข้างหลัง มาดูดิตัวตึงมาลักว่าวเดี๋ยวว่าทุกคนดูดิน้องไดมอนด์เหรอ นั่งก่อนครับคุณแม่นั่งก่อน นี่ทุกคนโอ้ย พี่เมลครับผมลุงเอียดเฮ้ยพี่หมูเฮ้ย พี่นนท์มาลักว่าวบังเอียดถึงบ้านเลยทุกคนโอ้ยตายเถอะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นนท์เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับผม เฮ้ยสวยเอาใช่ นั่งก่อนนั่งก่อนยินดีต้อนรับครับ
สองตัวสองตัว เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ดีกว่านะสวยดีสวยดี
มาใช่
เอาสิโอ้ยมีกันนี้กันเหรอ
พี่นนท์ถูกวางยาแล้ว เฮ้ยเขามาทำอะไรนี่เขามาลักว่าวบังเอียดทุกคนเฮ้ย มาลักว่าวบังเอียดเฮ้ย
เฮ้ยเขามาแล้วเว้ย
มาเลยกันนี่เอาดิพี่นนท์เลือกตัวไหน
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ตัวนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวมาด้วยกับคันเบ็ดกันทุกคนมา พี่นนท์เลือกคันเบ็ดอันไหนเอา
โอ้คันเบ็ดด้วย
ใช่เลือกคันเบ็ด
เฮ้ย
ประสบการณ์ใหม่เลย
วิธีเล่นแบบใหม่ใส่คันเบ็ด
มาแบบนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะอยู่
ได้ เอาให้ตัวนี้พี่แม็กเกอร์ให้พี่แม็กเกอร์ตัดไม่ออก เดี๋ยวลายคิงได้เลยตัวนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวมาดูว่าผมให้ขึ้นหน่อยว่า
อันนี้มัน
มา
เอาสลับกันบอกน้องสลับกันสลับกัน
ทุกคนเราบนหลังบ้านก็ได้หน้าบ้านก็ได้พี่น้อง แล้วลงมันไปฝั่งนู้น
สลับกันสลับกันน้องไม่นั่งอันนี้ก่อนพี่นั่งอันนี้ก่อนพี่นั่งอันนี้นี่
เฮ้ยขึ้นแล้วว่ะเฮ้ย
กวมเร็วกวมกวมกวมนี่กวม
แค่นี้ก็ขึ้นแล้วอ่ะ เฮ้ยใช่ไหมเดี๋ยว
เฮ้ยทุกคนมาเลยมาดูของเมีย
เราจะมาใส่คันเบ็ดนะครับผมฉบับของพี่บังเอียดนะที่เคยเล่นไปเป็นของ
มา
ก่อนเร็วก่อนพี่
เอาก็ใกล้ขึ้นก่อนเนาะ
โอ้ยขึ้นแล้วก็มีขึ้นแล้ว พี่น้องก็มีขึ้นแล้ว โอ้โห
ขึ้นจริงอ่ะ
โอ้ขึ้นแล้วเนาะ เออเอาดิ เออ สุดยอดอ่ะ เล่นนอกข้างบ้านอ่ะโอเคดิเอาดิ ถึงร้อนนักหน่อยก็เอาแหละเออ เอาดิเอาดิเอาดิพี่นนท์มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเชียวเชียว
อ่าเจียวเจียวเจียว
มันลมมันแรงนะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเราให้ใส่อีก
คือเราแบบตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม ลมแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นลูกเฮ้ย มันเอียงมันเอียงมันเอียงโอ้แต่ขึ้นดีว่ะ พี่แม็กเกอร์ลองดูไหม นู่ นู่เอาดิ พี่นนท์ช่วยได้ไหมอ่ะ เอาดิ
ไหน
ยู
เฮ้ย
เอาขึ้นไปเลยขึ้นเลยปลอดภัยขึ้นเลยพี่นนท์ไม่เคยเล่นกับคันเบ็ด
เออปวดสายยังไงเนี่ย
ตัวนี้พี่นนท์
นะ
ไม่ได้ควบคุมตรงนี้ไว้
โอเค
โอเคไป โอเคหรือว่าเงียขึ้นให้ก่อนไหมเพราะว่ามันสายมันคู่เดี๋ยว
มาเลยต้องลองเอง
ได้จัดไป
ต้องลองเอง
เอามาของพี่โดนลองดู
โยนแล้วมันขึ้นเลย
เดี๋ยวรอลงก่อน
มันจ่าไปโยนให้พี่นนท์หน่อย
เฮ้ย
เอาจ่าไปโยนให้พี่นนท์หน่อย มาเดี๋ยวโยนให้พี่นนท์มา เออเอาดิไปไหมเดี๋ยวโยนให้
เฮ้ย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 ลง
เอาพี่นนท์พร้อมไหม พร้อมไหม
เอา
เอาเลยเอาดิเอาดิเอาถ่ายไปถ่ายไป
เฮ้ย นี่
เออ เอาดิ
ราคาเลยราคาเลย
ต้องเล่นมันหน่อยอ่ะ
เอาดิ
เอาดิ
นี่ไง
ตากล้องตากล้องเป็นไงอันนี้ชอบชอบ เออขึ้นสูงแต่ตอนนี้มันจะขึ้นสูง
เฮ้ยเป็นใหม่เป็นใหม่
เอาไปแม็กก่อน
ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวไว้ก่อน
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยดูเลย
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย นี่ครั้งแรกนะทุกคน นี่ไม่เคยเล่น
ห่างไปเยอะเลยเบอร์
นี่คือคนจริงๆนะไม่ใช่คน
ไม่ ลมมันนะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ ให้สายเลยพี่นุ้ยให้สายเลยได้ ให้มันติดลมออกมาได้แต่ตอนนี้จ๊อบชอบพลิกนะ
โอ้ยโอ้ยแขก
โอ้ยตัวนี้ขึ้นดีอ่ะ
ตุ้งเบอร์หัวแล้ว
ตากล้องเป็นไง
ตรงหัวเลย
พี่แม็กเป็นไงพี่แม็ก
เฮ้ย
โอ้ยขึ้นดี
ผ่าขึ้นหัวเลยทุกคนโอ้
รู้เรื่องอ่ะทุกคนดูอ่ะ
ย ประสบการณ์ครั้งแรกครับผม
แต่ว่าเราพักถ่ายก่อนวะเพราะว่าเครื่องมันจะร้อน
เกิดวันนี้
พี่นุ่นทำอะไร ไปดูปัญหาดิ
ไหน ไหน
หน้าบ้านเนาะเสาไฟเนาะ
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาปีนต้นเสาได้ด้วยนะเป็นไงปีนต้นเสา
พี่นนท์ทำทุกคนดู โหดเกิน เรียบร้อยเดี๋ยวดึงให้ขัดเลยดีกว่า ทำเรื่องพี่นนท์ไว้เยอะพี่นนท์เอามาคืนถึงบ้านเลย
อยู่บนเสาเลย
รู้เรื่อง เห็นใจครับผม
แล้วนี่เดี๋ยวตัวนี้โดนอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่ง
ดู โอเคทุกคนฝากติดตามด้วยกดไลค์แชร์เจ้าผม
เอ็นจอยครับผมครับผม
ทุกคน พี่นนท์จัดไปแล้วหนึ่งตัว เหลืออีกตัวหนึ่งพี่ บังเอียดต้องขอเก็บก่อนพี่แม็กเกอร์มาเก็บว่าวหน่อย พี่แม็กเกอร์มาเก็บว่าวหน่อย ตัวนี้ ให้พี่แม็กเกอร์เก็บดีกว่าพี่นนท์เก็บไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งอัน
นี่ฝีมือครับฝีมือ เก็บยังไงเนาะทุกคน
ติดยังไงหมดเลย
เฮ้ยติดแล้วติดแล้วเฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
พี่นนท์โชว์ผลงานตัวนี้ก่อนต่อรอบตัวนี้ก่อน
เอาอ่ะ
พี่นนท์ยังไม่ได้ถ่ายดีตอนนี้จบ
ครั้งแรกกันทุกคน
เดี๋ยวแค่นี้ไปก่อนโอเคแล้วก็เป็นว่า
โอ้สุดยอด
เอาถึงมือไหมดูดิ
เดี๋ยวไปดูว่าวกัน
มาดูถึงมือไหม
เฮ้ยขึ้นผ่าหัวเลย
ทำเป็นชักไปก่อนพี่นนท์แล้วก็ให้พี่หมูไปถ่ายตรงนู้นหน่อยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลมแรงจัด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้หนู
ถึงมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บเลยทุกคนเก็บเดี๋ยวพังเก็บเลย
ไปหยบแล้ว
เอาหนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิลง
มาจามานี่มาจามานี่
เรียบร้อยนี่เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคทุกคนเอนจอยครับผม